เออเออ Yeah
เพลงนี้มีชื่อว่า ขี้ฮกครับผม
we love we love เอฟ เอ็ม we love เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้าดีเจ
เกต มีคนอธิบาย
เก้าสิบสองจุดศูนย์น่ารัก Yeah พูดผิดขอโทษ เก้าสิบสอง เอฟ เอ็ม Yeah ที่หาดใหญ่ One two ออกไปทำความคิด ไปเจอชีวิตที่เคยคิดไว้สักคน We love เอฟ เอ็ม ครั้งเดียว ขอแค่ครั้งเดียวเที่ยวเดียว ตัวแค่ใบเดียวเดียวเดียว คงได้เจอกับโลกใหม่ ขอไปทิ้งทั้งหัวใจ ข้ามไป พบเรื่องราวใหม่ เดินออกไปหาโลกที่ตามหานอกกรอบที่เราไม่เคยได้พบเจอ ที่เราไม่เคยได้พบเจอ Hey, yeah. We love, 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 we love เก้าสิบสอง เอฟ เอ็ม
โอเค <laughs> เรียบร้อยนะกับเพลงพิเศษ
ขอโทษนะครับเมื่อกี้
เฉพาะที่นี่ที่เดียวนะฮะ ท้ายสุดนี้จะฝากอะไรไหมฮะ ทั้งสี่คนเลย
ครับความจริงเรามีเพลงอีกสามเพลงครับ
เรายังเหลืออีกสามเพลง
เรามีสามเพลงนะฮะ
ผม
อ้าวอยากร้องก็จัดให้
ได้
ครับผม
นะขอเพลง
<laughs> อ่า เพลงอะไรดีฮะ
อ่าเพลงสองวัน
อืม อ่า โอเคสองวันวันเดียว
เพลงวันเดียวนะครับ กลับมาติดขาเธอคือคนที่รักและสอนทุกอย่างให้ฉันได้รู้จักกับความรักและเธอคนที่รักก็สอนให้เจ็บและทิ้งให้ต้องเจ็บอย่างนี้แค่อยากรู้อีกนานไหมกว่าจะผ่านไปสักทีวันเดียวที่เลิกกันยังเจ็บขนาดนี้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะดีขึ้นหรือเปล่าเพิ่งรู้ว่าเลิกกันมันเจ็บมันปวดร้าวมันทำให้ใจของฉันนั้นว่างเปล่าแค่เธอนั้นทิ้งไปเฝ้านับวันอยากให้มันได้ผ่านพ้นไปวันเดียวที่นานนาน วันเดียวก็เกินพอ วันเดียวก็เกิน พอ
อีกสองเพลงละฮะ <laughs> มีไหมอีกสองเพลง
เอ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  และแล้วความรักก็เป็นมัน เธอดันมาทิ้งให้ปวดร้าว นี่คนนะครับไม่ใช่รองเท้า เอา เอา เอาแล้วทิ้งเลย เจ็บจี๊ด เหมือนโดนภาษีไม่มีลดหย่อนแล้วเธอจะเก็ตหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าที่คนคนหนึ่งจะตาย เจ็บจี๊ด เหมือนมีมือถือแต่โทรไม่ได้แล้วเธอจะเก็ตหรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าว่าการที่เธอทิ้งกัน ฉันน่ะสาหัส แล้วเธอจะเก็ตเปล่าเพลงเก็ตนะครับ ต่อไป On the way ครับ
โอเค On the way นะฮะเพลงที่ใส่สี่แล้วโอเค
ครับ เพลงนี้ชื่อ On the Way กำลังเดินทางมานะความรักนะครับ เตรียมหัวใจไว้ให้เธอ จะบอกว่ารักเธอ แค่ขอได้เจอกับเธอเท่านั้นจะทำทุกๆวันให้เธอได้รักกันไม่หยุดหย่อน จะพร้อมดูแลเมื่อเธอคนดีมาอยู่ตรงนี้ที่ข้างข้างกัน ก็ฉันรู้ว่าความรักกำลังเดินทางมา No no รู้ว่าคนที่บนฟ้าคงรอให้ถึงเวลา คนที่รู้ทันทีเมื่อสบตา ว่าความรักเดินทางมาหาฉัน แต่ตอนนี้เธอคงกำลังอยู่ระหว่างทางมาหากัน ฉันหวังว่าเธอจะรีบมา ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ถือว่าเป็นเวอร์ชันพิเศษที่เราไม่ได้ฟังที่ไหนใช่ไหมแล้วแต่ละเพลงถ้าอยากได้เป็นเจ้าของเนี่ยทำยังไงฮะ
ครับสามารถ
ก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับ เข้าไปโหลดได้ทุกอย่างทั้ง เอ็ม วี เพลงเต็มได้ทุกหมดได้ทั้งอย่างนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ใช้
ครับ
Sim to Move นะครับ ก็กดโทรออก
อืม
เอ้ย กดโทรออกก่อนนะฮะ แล้วก็ สอง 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 นะครับ เอ้ย แล้วก็โทรออกเออกดเบอร์แล้วก็โทรออก
เบอร์ก่อนเออ
ไอ้บ้ากดโทรออกเลย โทรหาใคร นั่นแหละครับ
<laughs>
แล้วก็บอกชื่อเพลงพวกเราได้เลยครับ
ใช่ครับ
โอเคท้ายนี้มีอะไรจะฝากคนฟังไหมฮะหรือว่าแฟนคลับข้างนอกห้องส่งของเรา
ครับ
ก็
ครับก็อยากจะฝากอ่าโปรเจกต์ One Way Ticket ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านนะครับ แล้วก็อ่าฝากช่องทางการติดต่อของพวกเราครับก็พวกพวกเราจะมีช่องทางการติดต่อ
อืม
สาม ช่องทางหลักๆนะครับ จะมี YouTube Channel Twitter แล้วก็ Instagram ครับ ใช้ชื่อเดียวหมดเลยครับว่า One Way Ticket Boy ครับ ไป follow พวกเราได้แล้วก็พูดคุยกับพวกเราได้เลยครับ
ครับผมสุดท้ายก็ต้องขอบคุณอ่าชาวหาดใหญ่ทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนพวกเราครับผมและที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็ขอบคุณ We Love เก้าสิบสอง เอฟ เอ็ม ครับผมที่อ่าเปิดเพลงของพวกเราครับให้โอกาสพวกเรามาสัมภาษณ์พูดคุยกันสนุกสนานในวันนี้ครับผมก็ขอบคุณมากๆ
โอเค
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากคร
ครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับ
Chit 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 chat. At we love.
Chit chat.
Chit chat.
Chit Chat at We Love หาดใหญ่ Come on. Chit Chat at We Love หาดใหญ่
Now, now, now.